สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเจอกันช่วงเช้าๆมาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราเจอกันวันที่ สอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้รอส่งมอบกัน พายุเข้าทางเหนือนะคะ เห็นไหมฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะเจอกันแบบนี้ค่ะก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวในวันนี้ค่ะก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะเป็นรถรุ่นสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z กับสีส้มนะคะถือว่าหล่อมากๆเลยนะคันนี้ใช้เวลารอ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในการรอคอยนะคะ หาดูยากนะคะสำหรับคันนี้นะก็เลยไม่พลาดที่จะต้องพาทุกท่านค่ะไปรับชมพร้อมๆกันคันนี้ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะตามลิงก์ไว้ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่ อีซูซุเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะบริการรับจองถึงบ้านเฉพาะบริเวณที่ใกล้เคียงเชียงรายพะเยาอะไรอย่างนี้ก็ไปได้อยู่นะคะแต่กรณีต่างจังหวัดก็แนะนำเป็นกรณีจองออนไลน์ก็ได้นะคะโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งให้เรื่องการออกรถ อีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะปีใหม่รอรับสายทุกๆท่านอยู่ <laughs> พูดมาซะยาวนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกับรถรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะกับสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีส้ม Venetian Silver กัน ไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้รอส่งมอบในวันนี้ค่ะเป็นสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ค่ะสีส้ม Venetian Silver สวยงามโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีนี้มุ้งมิ้งมาก <laughs> คันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะถือว่าหล่อมากๆกันเลยทีเดียวนะคะอืม มาดู detail รายละเอียดนะคะในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะกับรุ่นนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันอืมในส่วนของไฟนะคะสามารถปรับระดับได้ถึงสี่ระดับกันเลยทีเดียวนะคะดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะดีไซน์แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งค่ะแล้วกับในส่วนของไฟตัดหมอกซึ่งรุ่นนี้นะคะไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้า Double Dimension สี two-tone ค่ะ รุ่นนี้มีลักษณะกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โฉมหน้าไฟหน้าหล่อมากๆกันเลยทีเดียว แสงอาจจะครึ้มๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเนื่องจากวันนี้ฝนตกนะคะ มาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำพายุเข้าทางเหนือค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่สองกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ รอส่งมอบสองคัน <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยสีเทาแบบนี้ดีไซน์ล่าสุดบอดี้ สองพันยี่สิบสอง สำหรับรุ่นเกรด Z จะได้เป็นลายนี้นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยาง Bridgestone นั่นเองค่ะ ช่วงล่างค่ะ คอยสปริงอิสระปีกนก สอง ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลง ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ด้านข้างจะมีโลโก้ Hi-Lander ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย รุ่นนี้ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกค่ะ จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลย อืม กระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะ เป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวค่ะ อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บันไดข้างนะคะ มีลักษณะเป็นสี two-tone ค่ะ มีเป็นสีดำตัดกับสีเทาตะกั่วแบบนี้นะคะ มือจับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดโครเมียมนะคะ แบบนี้ก็ถือว่ากันลายนะคะ ถือว่าหล่อ <laughs> อ่าในส่วนของมุมนี้นะคะ สังเกตจะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง บั้นท้ายนะคะ ไฟท้าย Duosonic เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันค่ะ ให้ความสว่างไสวชัดเจนเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ด้านนี้โลโก้ แซด ดี ดี ไอ เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย มือจับด้านหลังค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ ด้านนี้โลโก้ Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กระบะท้ายนะคะ ออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิติค่ะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะ ออกแบบมานะ เป็นแบบ built-in ค่ะ มีลักษณะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบให้ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้รุ่นนี้สีนี้ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชม detail รายละเอียดในส่วนของด้านในนิดนึงนะคะ กับคันนี้ รุ่นนี้รอนานไหมใช้เวลารอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ สี่ประตูเกรด Z นะ ใช้เวลารออยู่นะคะ ใครที่รีบใช้รถแนะนำทำเรื่องจองไว้ก่อนค่ะ ช่วงนี้อะไรขาดแคลนมากนะคะ อ่ะ ปลดล็อกนะคะ รุ่นนี้ อืม เปิดมาดูด้านในค่ะ ในส่วนของแผงประตูค่ะ เป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีเทานั่นเองค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น เป็นดำเงาหรือดำ piano black มาให้แลดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกด้วยนะคะ ถือว่าทำให้เรียบหรูและลงตัวนั่นเองค่ะ ด้านล่างตรงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ขวดใหญ่ๆใส่ได้เลยนะ อืม ในส่วนของคอนโซลด้านบนค่ะ รุ่นนี้นะก็จะหุ้มด้วยหนังนะคะ soft touch ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น อ่า เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาด้วยนะคะ ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ ก็จะมีมาคู่หน้านะ ซ้ายและขวานั่นเองค่ะ เครื่องเล่นรุ่นนี้ค่ะ เป็นเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ สามจุด ก็จะมีที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ เกียร์ค่ะ ตรงนี้ก็เกรด Z นะ ตกแต่งด้วยวัสดุที่แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นั่นเองนะคะ หัวเกียร์ก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้จะมี หก เกียร์นะคะ หก speed ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ เอามือดึงวงแหวนขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงฉากสั้นนะ อืม รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยดีไซน์ล่าสุดนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ค่ะ เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เบาะเย็น <laughs> อ่าตัวนี้นะคะในส่วนของด้ายนะคะ ที่เย็บในส่วนของหนังก็จะเป็นด้ายสีเทานะคะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียวนะคะ ลวดลายการออกแบบตัวนี้ลวดลายใหม่นะคะ บุนุ่มนั่งแล้วสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ปีกข้างสองข้างก็มีขนาดใหญ่นะคะ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรา ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ในส่วนของที่พักแขนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง soft touch มาแล้วด้วยนะคะ ดูหรามากยิ่งขึ้น ตัวนี้ค่ะในส่วนของ ปุ่ม ด้านนี้นะคะก็จะมีปุ่ม ปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือปุ่มควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่ศูนย์นะคะ บรรทุกสามร้อยโลจะอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโลจะอยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามนะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานตามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละท่านอีกทีหนึ่งค่ะในส่วนของรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อย ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ ด้านขวาก็จะเป็น cruise control นั่นเองนะ อืม ก็ล็อกความเร็วเวลาล็อกความเร็วก็กดไอตัว กลมๆ แล้วก็คำว่าเซตลบค้างไว้นะคะ ระบบนี้ก็จะทำการล็อกความเร็วไปเรื่อยๆนะ แต่จะตัดการทำงานอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนะคะ อืม ก็ เพิ่มความสะดวกสบายกรณีแบบ ทางตรงไกลๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะอืม ก็ลองไปใช้งานดูนะคะ อ่า เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ มารับชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงค่ะ ตอนหลังนะ ในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังค่ะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะ เป็นดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้น และล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว แผงประตูด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ก็เอาง่ายๆคล้ายๆกันนะอืม รุ่นนี้ด้านหลังนะคะอ่าสังเกตเลยนะคะ กวาดกล้องไปนิดนึง การคุมโทนของห้องโดยสารเขาจะมีสองสีนะคะ คือเป็นสี two-tone ด้านบนผนังจะเป็นสีเทา ด้านล่างจะเป็นสีดำนั่นเองนะคะอืม รุ่นนี้จะมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แยกอิสระ manual ซ้ายขวานะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ ใส่ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ จากมุมนี้มองไปด้านหน้านิดนึง ถือว่าสวยงามนะในส่วนของการออกแบบดีไซน์ รถรุ่นใหม่ของเรานะคะอืม เบาะตอนหลังนะคะ สามารถแยกได้สามชิ้นจะมีหนึ่ง สอง สาม ด้านล่างตรงนี้แยกได้หกสิบ สี่สิบนะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะอืมนี่ก็จะเป็นที่พักแขนค่ะ สามารถ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ดึงพนักพิงลงมานะคะ ประมาณนี้กุญแจแม่แรงเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะคะ อืมหรือเอาด้านล่างขึ้นไปนะคะ ดึงขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานเวลาเราใส่ของเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมในการใช้งานของเราแต่ละครั้งอีกทีหนึ่งค่ะ อ่าเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นนี้ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เน้นการประหยัดน้ำมัน ประหยัดภาษีนะคะ เครื่องยนต์เล็ก เสียภาษีอยู่ปีละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ เผื่อพรบอีกหกร้อย ก็เฉลี่ยแล้วก็ปีละประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ถือว่าประหยัดมากๆ แล้วอัตราการประหยัดน้ำมันก็ประหยัดประหยัดนะคะ <laughs> ก็เน้นการใช้งานขับขี่ทั่วไป เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย ตัวนี้ก็จะมีมาแล้วค่ะ ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ และสังเกตค่ะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ เขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แซด ค่ะ สีส้ม Venetian Silver โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวถือว่าหล่อมากๆค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งค่ะ ก็บริการรับจองถึงบ้านก็มีเฉพาะบริเวณที่ใกล้เคียงนะคะ อย่างเชียงรายพะเยาอันนี้ก็ไปได้ <laughs> เออแต่ถ้าลูกค้าที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็สามารถโอนจองได้นะคะ โอนจอง ยินดีบริการนะคะ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราไปกันนะ <laughs> ถ้าสัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกได้ไม่ได้ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> แต่ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ปรึกษากันได้ค่ะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหาค่ะ ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ ฝากอีกนิดนึงค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ รอรับชมนะว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย